ตอนนี้นะคะเราอยู่อำเภอบ้านนาสารจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะกำลังจะไปเขาช่องช้างนะคะ วันนี้ออกมาแล้วก็มีฝนตกเล็กน้อยนะคะบรรยากาศก็จะเป็น เปียกหน่อยแล้วเดี๋ยวเราจะไปดูว่าความวิบาก มันจะขนาดไหนนะคะใน การ มาเที่ยวของเราทริปนี้ค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าบรรยากาศเป็นยังไง ดูการเดินทางข้างหน้านะคะก็จะมีสายฝนนะคะใครที่บอกว่าอยากจะมาพักผ่อนหรือว่าอะไรก็เตรียมตัวก่อนมานะคะอย่ามาฉุกละหุกนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะ ลองไปขึ้นทางวิบากกันดูว่าบ้านช่องช้างนะคะบนเขาที่เขาบอกว่าวิวสวยตอนฝนตกแบบนี้นะคะจะเป็นยังไงพระอาทิตย์ตกจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ นี่นะคะคือทางเข้าหมู่บ้านประวัติศาสตร์บ้านช่องช้างนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะไปเที่ยวบนเขากันว่าเป็นยังไงนะคะ อันนี้ทางขึ้นก็จะเป็นบรรยากาศนะคะเมื่อกี้ตอนที่เราผ่านก็จะมีฝนตกเล็กน้อยถึงตกหนักมากนะคะแต่พอใกล้ๆจะถึง บนเขาแล้วก็ ฝนก็จะตามหลังมานะคะเดี๋ยวเราก็จะไปดูว่าหนทางในการขึ้นเป็นยังไงกันบ้างค่ะ ส่วนใหญ่ช่วงนี้ก็ถ้าขึ้นแบบนี้ก็จะมีรถกระบะนะคะเรา ขับรถสนุก
เอาจอดจอดเดี๋ยวจอดหามุมที่เรียกว่าทางด้านข้างๆเนี่ยมันเห็นใช่ไหมแล้วก็ถ่ายโดน
ดีจริงโน่ ลงไปขี้ไป
ไม่ได้ปวดขี้
ตอนนี้ไส้เน่าแล้ว
โอเค มุมนี้
เอาละค่ะนี่ค่ะก็คือจุดชมวิวนะคะ ที่อำเภอบ้านนาสารของเราจังหวัดสุราษฎร์ธานีของเรานะคะ เป็นจุดชมวิวนะคะสันไม้งามนั่นเองค่ะก็บอกว่า เมื่อกี้ทางขึ้น เห็นแล้วนะคะว่าเป็นยังไงแล้วก็ ดูวิวรอบๆนะคะ ก็จะเป็นธรรมชาติเลยใครที่ ชอบในส่วนของธรรมชาตินะคะ ก็สามารถมากันได้ค่ะเพราะบอกว่าที่นี่เขาจะมีเต็นท์ให้เช่านะคะ แล้วก็ จะมีห้องน้ำนะคะ แล้วก็ที่สำคัญแล้วบรรยากาศนี่คือบอกเลยว่าฝนตกแบบนี้นะคะ เราได้เห็น ในส่วนของทะเลหมอกนะคะ และนี่นะคะเราก็ขับด้วย Subaru XV เป็น ที่แรกเลยที่ทางให้ดูทางนะคะ แล้วก็ถนนหนทางว่าเป็นยังไงนะคะ แล้วก็ใครที่บอกว่าสนใจอยากจะมาเที่ยวนะคะ ก็สามารถมากับพวกเราได้ค่ะกับครอบครัวซูบารุค่ะ